หมู่บ้านสะอาด พระธาตุเก่าแก่ งานแห่บั้งไฟ ค้างพิบาลนั่นไซร่วมใจพัฒนา เมืองแห่งหนึ่งแผ่นดิน สองวัฒนธรรม เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว สองฝั่งของห้วยน้ำแม่ตาว และห้วยน้ำแม่สอด มีชุมชนชาวกะเหรี่ยงยังคงอาศัยอยู่ ต่อมามีคนไทยพื้นเมืองจากภาคเหนือ ได้แก่ ลำปาง แพร่ น่าน ส่วนหนึ่งลงมาค้าขาย เห็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ จึงชักชวนญาติพี่น้อง ย้ายถิ่นฐานลงมาอยู่ คนพื้นเมืองเดิมเป็นชาวกะเหรี่ยง รักสันโดษ ชอบอยู่ใกล้กับธรรมชาติ จึงอพยพแยกตัวขึ้นไป ตั้งหมู่บ้านใหม่อยู่เหนือน้ำ ทำให้ตำบลพระธาตุผาแดง มีคนไทยพื้นราบ และคนไทยพื้นที่สูง มีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่นทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง เป็นไปด้วยความสำฤทธิ์ผล ตำบลพระธาตุผาแดงเป็นตำบลที่ 10 ของอำเภอแม่สอด แต่เดิมเป็นหมู่บ้านขึ้นกับตำบลแม่ตาว ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2529 นายพยุนมีทองคำ นายอำเภอแม่สอด ได้ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลพระธาตุผาแดง เนื่องจากมีหมู่บ้านและจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่สอด 5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดตาก 95 กิโลเมตร ทิศเหนือมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลแม่สอด ตำบลแม่ปะ ทิศใต้มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลแม่กุ ทิศตะวันออกมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลพระวอ ทิศตะวันตกมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลแม่สอด แม่ตาว มีประชากรจำนวนทั้งสิ้น 6,089 คน เป็นชาย 3,058 คน เป็นหญิง 3,031 คน มีบ้านเรือนอาศัยอยู่ 2,146 ครัวเรือน มีเขตการปกครองจำนวน 7 หมู่บ้าน ปกครองโดยผู้ใหญ่บ้าน และกำนันประจำตำบล สภาพภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์มี 2 ลักษณะคือ 1. เป็นภูเขาสูง สมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ ลำธาร มีหมู่บ้านชาวไทยภูเขา เผ่ากะเหรี่ยงอาศัยอยู่จำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 4 บ้านพะเดะ หมู่ที่ 5 บ้านถ้ำเสือ หมู่ที่ 6 บ้านขุนห้วยแม่สอด 2. มีพื้นที่ราบเป็นหมู่บ้านชาวไทยพื้นเมืองจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านค้างพิบาล หมู่ที่ 2 บ้านหัวฝาย หมู่ที่ 3 บ้านแม่ตาวใหม่ และหมู่ที่ 7 บ้านเอื้องดอย มีพื้นที่ในการใช้ประโยชน์โดยรวม 124.8 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 78,000 ไร่ แบ่งออกเป็นพื้นที่อยู่อาศัยจำนวน 900 ไร่ ที่นา 7,763 ไร่ ที่ไร่ 28,536 ไร่ ที่สวน 12,000 ไร่ และพื้นที่อื่นๆ อีกจำนวน 18,453 ไร่ มีแหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ ลำห้วยแม่สอด ลำห้วยแม่ตาว ลำห้วยแห้ง อ่างเก็บน้ำชลประทานบ้านหัวฝาย และอ่างเก็บน้ำแม่สอดตอนบน ความจุ 13.3 ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ป่าประมาณ 42.5 ตารางกิโลเมตร หรือ 25,002 ไร่ 50 ตารางวา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป ค้าขาย รับราชการ พนักงาน และประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ข้อมูลรายได้ประชากรต่อคนต่อปี มีรายได้ตามเกณฑ์มาตรฐานจปท.กำหนด มีทรัพยากรธรรมชาติได้แก่ แร่สังกะสี มีเส้นทางการคมนาคม ถนนสายหลักทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1090 แม่สอดอุ้มผาง มีรถโดยสารประจำทาง แม่สอดพบพระ แม่สอดกม 45 วิ่งผ่านช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีระบบโทรคมนาคม ศูนย์บริการอินเทอร์เน็ต และการเรียนรู้ตำบลพระธาตุผาแดง มีฟรี Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ระบบเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่มีไฟฟ้าสาธารณะใช้93%และจะดำเนินการขยายไปในพื้นที่ห่างไกลให้ทั่วถึงยิ่งขึ้น มีสองวัฒนธรรมประเพณีได้แก่ ประเพณีรดน้ำดำหัวของคนไทยพื้นเมือง จัดขึ้นวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที การขอขมาลาโทษที่เคยอาจล่วงเกินผู้ใหญ่ ออบือสอโควันขึ้นปีใหม่ของชาวกะเหรี่ยง จัดขึ้นเดือนมกราคม ปีละหนึ่งครั้งที่เหล่าญาติพี่น้องจะกลับมาร่วมงานปีใหม่ ประเพณีเดือนสี่ทานข้าวจี่ข้าวหลาม คนไทยพื้นเมือง จัดขึ้นวันเพ็ญเดือนสี่เหนือ เดือนยี่ใต้ ช่วงเดือนมกราคม ผู้คนจะนิยมทำบุญทำทาน ด้วยข้าวหลามข้าวจี่ เพื่ออุทิศแก่เทพพยดาและพระแม่โพสพ ประเพณีมัดมือ กื้อจือหลาคุ ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวกะเหรี่ยง จะทำพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญให้กับญาติพี่น้อง มัดมือให้กับเด็กๆ เวลาเจ็บป่วย หรือร้องไม่รู้สาเหตุ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ของทุกปี คนไทยพื้นเมืองจะจัดประเพณีขึ้นธาตุและร่วมกันกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าพ่อผาแดงศาลเจ้าพ่อพะวอ นายด่านแม่ละเมา วีรบุรุษผู้กล้าของไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประเพณีงานสงกรานต์และประเพณีขึ้นธาตุพี่น้องกะเหรี่ยงปกากยอจะจัดขึ้นวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี มีพิธีรดน้ำดำหัว ขอพรผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส ร่วมกราบไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อพะวอ ฟ้อนเจิง คนไทยพื้นเมือง เป็นการฟ้อนแบบมือเปล่า มีลักษณะอันเนื่องด้วยการต่อสู้ มีทั้งการต่อสู้เพื่อการป้องกันตัว และการต่อสู้ที่ต้องการผลแพ้ชนะ วะฮิ ชาวกะเหรี่ยงปากากยอ เป็นพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้าย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ออกจากหมู่บ้าน สถานที่ท่องเที่ยวในตำบลได้แก่สวนพระเจ้าตาก น้ำตกผาแดง น้ำตกถ้ำเสือ เจดีย์พระธาตุผาแดง แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่จากเหมือง สู่สวนพฤกษศาสตร์ผาแดง แนวพระราชดำริ กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา รักษาป่าตะวันตก ชาวบ้านและผู้ศรัทธาจะนิยมขึ้นไปกราบไหว้ขอพรในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งตรงกับเทศกาลวันมาฆบูชา แผนผังโครงสร้างการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง ปัจจุบันมีนายสมนึกชื่นนิยมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีนายบุญเพ็งสุยตุลเป็นรองนายก มีนายพรหลวงพระบางเป็นรองนายก มีนางนกน้อยตะคำเป็นเลขานุการนายก มีนางวีรวรรณเดชรุ่งเป็นประธานสภา มีนายสุทัศน์พมรหิรันเป็นรองประธานสภา มีนายสมภพเครือคำอ้ายเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง และเป็นเลขานุการสภา มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงจำนวน 14 คน ที่มาจากการเลือกตั้งจากเสียงประชาชนทั้งหมด 7 หมู่บ้าน ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงที่ว่า น้ำไหล ไฟสว่าง หนทางดี การศึกษาที่ก้าวหน้า สาธารณสุขสมบูรณ์ ศาสนาและวัฒนธรรมที่ยั่งยืน เศรษฐกิจมั่นคง คุณภาพชีวิตแจ่มใส การศึกษายึดระเบียบข้อบังคับและข้อบัญญัติ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม มีพนักงานส่วนท้องถิ่นคอยควบคุมและรับผิดชอบในการบริหาร อันเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 ส่วนราชการได้แก่ 1. สำนักปลัด มีหน้าที่งานธุรการ จัดทำแผนพัฒนาตำบล ดำเนินการตามนโยบายของรัฐ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม 2. กองคลัง มีหน้าที่จัดทำบัญชี การเงิน เบิกจ่าย จัดเก็บภาษี ประเมินภาษี 3. กองช่าง มีหน้าที่สำรวจออกแบบ จัดทำโครงการใช้จ่ายเงินของอบต.ซ่อมบำรุง จัดทำทะเบียนสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบต. 4. กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีหน้าที่ปฏิบัติงานทางการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย พัฒนาหลักสูตร รวบรวมข้อมูลสถิติการศึกษา เพื่อนำไปประกอบการพิจารณากำหนดนโยบาย แผนงานจัดการศึกษา และเผยแพร่การศึกษา 5. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่การสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อม ป้องกันและควบคุมโรค พาหะนำโรค ป้องกันยาเสพติด ควบคุมการประกอบการค้าน่ารังเกียจ หรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน 6. กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่จัดสวัสดิการสังคมสงเคราะห์ให้กับประชาชน เด็ก เยาวชน คนชรา คนพิการ ทุพพลภาพ ให้คำปรึกษาแนะนำ ตรวจสอบเกี่ยวกับงานสวัสดิการสังคม แผนพัฒนาเชิงคุณภาพขององค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงมี 7 ยุทธศาสตร์ได้แก่ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านทั้ง 7 หมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนำเสนอโครงการต่างๆเช่นก่อสร้างถนนสร้างท่อระบายน้ำการติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะปรับปรุงระบบประปาจัดวางระบบทำผังเมืองพร้อมนำปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขไปจัดทำแผนพัฒนา 3 ปีเพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชน 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนารายได้ส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนอย่างจริงจังและยั่งยืนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่โครงการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังโครงการส่งเสริมอาชีพทอผ้าพื้นเมืองการทำไม้กวาดดอกหญ้าทำดอกไม้จันทร์ส่งเสริมอาชีพกลุ่มหัตถกรรมทำมือส่งเสริมอาชีพปลูกพืชผักสวนครัวพร้อมประชาสัมพันธ์จัดหาตลาดและแหล่งเงินทุนรองรับส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการ 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่าท้องถิ่นน่าอยู่บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลบริการเป็นเลิศส่งเคราะห์ให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ติดเชื้อและผู้ด้อยโอกาสให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นป้องกันสิ่งเสพติดดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนป้องกันควบคุมโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal สวมหน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดการศึกษาระดับวัยก่อนเรียนจนถึงระดับประถมศึกษาจัดหาสื่อการเรียนการสอนปรับปรุงอาคารสถานที่พัฒนาบุคลากรทางการศึกษาจัดให้มีแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ส่งเสริมและสนับสนุนการบูรณาการกับสถานศึกษาในพื้นที่ 5. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีสนับสนุนการจัดงานประเพณีและงานรัฐพิธีต่างๆบูรณาการร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ทนุบำรุงศาสนา 6. ยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรณรงค์ให้ประชาชนมีใจรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอย่างต่อเนื่องจัดโครงการขยะบุญแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม 7. ยุทธศาสตร์การพัฒนาการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมการบริหารท้องถิ่นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทางราชการผ่านเว็บไซต์และเสียงตามสายภายในตำบลและหมู่บ้านบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ จากความมุ่งมั่นในการบริหารงานพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับพี่น้องชาวตำบลพระธาตุผาแดง ทั้ง 7 หมู่บ้าน จนเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจ มอบหมายให้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงมากถึง 4 สมัยทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงในวันนี้ ได้รับรางวัลบริหารจัดการที่ดี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น คณะผู้บริหารและองค์กร ได้รับรางวัลผู้สนับสนุนโครงการธนาคารวัสดุรีไซเคิลเฉลิมพระเกียรติ ระดับประเทศ ประจำปี 2551 รางวัลเข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตร ความมั่นคง และการรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม รางวัลดีเด่น ศูนย์พัฒนาครอบครัวชุมชน ตำบลพระธาตุผาแดง ประจำปี 2556 รางวัลผู้สนับสนุนมหกรรมกองทุนสุขภาพวิถีไทย พร้อมใจสู่อาเซียน ผู้บริหารได้รับรางวัล1คนดีสีแผ่นดิน รางวัลผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการศึกษา ประจำปี 2554 และรางวัลการแข่งขันประกวดอาหารตามโครงการตลาดประชารัฐ วัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปี 2561 จากศักยภาพที่กล่าวมา องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงในวันนี้ มีความพร้อมที่จะนำพาท้องถิ่นก้าวเข้าสู่ไทยแลนด์ 4.0 พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า คุณภาพชีวิตดี การศึกษาก้าวหน้า วัฒนธรรมยั่งยืน สาธารณูปโภคสมบูรณ์ บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล นำพาท้องถิ่น สู่อาเซียน